สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับตื่นเช้าตื่นเช้ามาแล้วพี่น้องตื่นเช้าตื่นเช้าแล้วมื้อนี้ อากาศดีดีพี่น้อง ขึ้นฝนจักหน่อย มื้อนี้อันใดสิมานให้พี่น้องถึงอันนั้นเมื่อวานนี่ก็ แต่ว่าน้ำแห้งพี่น้องน้ำลด มองกับสิบ่พันดอกตี้พี่น้อง เมื่อนี้เมื่อใดมองพันแล้วโอ้เมื่อยพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิยามมองก่อนพี่น้องไปพยายามจัน ยามเบ็ดเนาะครับเนาะ เพราะว่ายามจันยามหยังมายามเบ็ดมาแล้วมายามมองแล้วบางเทื่อมันมองพันมัน ยากพี่น้องเลยแก้มองไว้ก่อน แก้ไขมองไว้ เป็นจังใดบุมองก็ได้ แต่เบาตองได้อยู่ครับหมู่ว่านนี่ สองสามตัว ของเบาเอกก็เฮิงมันห่างแน่นะพี่น้องมันขาดแน่ โอ้พี่น้องไหลเต้ามาอีกแล้ว <coughs> โอ้ย โทษขออภัยพี่น้องจำ เริ่มพัดวีวีแต่พี่น้องปันสีแรงแต่เดือนสิงหาเนี่ยสีแรงอีหลีบ่พี่น้องเพิ่นว่าคือว่าสิมีพายุเข้ามาอีกอยู่ ลมแต่เช้าเด้พี่น้องมื้อนี้ นะมาเบิ่งกันละพี่น้องมองเป็นจังไดมื้อนี้สิรุ่นมองก่อนหมู่เลย มองพันพี่น้อง แก้ไขแล้ว สิมีป่าให้บ่มื้อนี้ พอน้ำเพิ่นบ่ ไปสาวมาใหม่ มัดยุ่มไว้พุ่นพี่น้อง มองขาดเฮาก็ได้ มันพันก็เลย บ่ได้รุ่นป่าพี่น้อง บ่มีพอจักโตดอกพี่น้อง ปลาก็ได้โอ้ย โอ้ย พอแต่หินเจ้าของนี่แท้ พี่น้อง ยุงยุงหนึ่ง ลงไปกันได้ก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยน้ำดันเข้ามา โอ้โห มีให้ตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง เอ้ยกำผ้ากำพ้อย มาตัวหนึ่งอยู่ เป็นว่าก็ได้พี่น้อง เออ เอา เมื่อวานกินเต่ากับบ่าวแอก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องวังคำคำบ่าวแอไหลเต่าเมื่อวานนี่ ลมพัดเขาฟังเสร็จแล้วพี่น้องไปเปอะอยู่ปลาเล่า ปลาอันนี้เลยกิน ว่านได้สองตัวพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นลมเป็นฝนบ่าวแอก็เลยบ่ได้อัน ถ่ายคลิปพี่น้อง อืม อึ๊บเอาละพี่น้อง ตัวหนึ่งคือกันละเอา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  หนึ่งแต้มแล้วพี่น้องเออ เอาอยู่อันนี้ให้นะ ใครแน่อยู่เด้ ปลานิ่นยังบ่ทันเห็นร่องอยู่พี่น้องปลานิ่นเคยได้ตัวหนึ่งอยู่แต่ว่าหัน เตะโดนตั้งแต่น้ำขึ้นมาพี่น้องปลานิ่นไง แห่ไล่ลูกกัน เออ เป็นถุงไว้พี่น้อง ตัวที่สองพี่น้อง พี่อยู่กกลักพี่ โอ้ มาจังได เกือบพยายามเขามาจนนะพี่น้อง เบาเอว่าเอามันคือดินสันเด เอาเอเลยข้าวเขามาอยู่ในเด้มีอีกบ่พี่น้อง มันว่าหมุนปลาอยู่พี่บอกอีกอะ มาได้เท้าเบิ่งเนี่ยพี่น้อง เอาเบิดแล้วบัดนี้พี่น้อง โอ้ได้สองตัวตามวาดอยู่ พยายามจันกันบัดนี้พี่น้อง ดุนจันกันบัดนี้ มีหลังมันให้บ่ครับมือนี่ มันให้บ่ เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ โอ้เสียงดีแฮเนาะผู้ไล่เตานะ ได้บ่ ติดเครื่องไปหันได้บ่แม่นบ่
โอ้ขี้ตาล้
โอ ย พอกีตาร์ซะได้เว้ยทำได้เว้ย
ตัวป่วยไปลองนึงแล้วบ่ บ่ได้ป่วยไปก่อนนะ
จักคือแม่น้องปล่อยเมื่อวานนี้
ได้บ่
ได้ป่าอันย้อนตัวหนึ่ง โอ้
น้อยตัวน้อยโพดเนาะ มันสักสิบกว่าโลไว้แล้วเมื่อนั้นได้ป่ายัง
อ่ะเนาะป่าเตา
ฮะ
ฮะ
มันได้ป่ายังที่ไปไว้ทึกจันทร์น่ะ
ปลาในเอ้ย
เนี่ยผมให้ได้ให้นะจุง
ก็ไปเด้นะเอาไปสามตัวปลาโจกตัวหนึ่ง
บ่
ก็ป่าจอกหัวแหลมตัวหนึ่ง
ยาย ยายห้องเธอเอาไปให้นายจุงด้วยนะ
เออ เมื่อวานนี่ปล่อยนี่ว่าลมๆมาน้ำล่างตะข้าวไป ในป่าหย่อนโลตัวหนึ่งแล้วมันพัด เข้าหาวัดนั่นน่ะ
ปัญญาโลดีก็มีมักเดือล่ะ
เออป่าปากนำอีกตัวหนึ่ง
ได้อยู่แบบว่านะ
ได้
ไหนได้บ่
อ้าวก็ลักโลอยู่ก็ล่ะเออ
จินจินเต้าไว้นะ
เออ อันล่างสุดท้ายได้กกเดียไอรอนปล่อยอยู่นี่ว่าลมพัดเขาพัดเก็บแต่เพียไปอ่ะ
ได้ได้อุ่นจอยปล่อยไหมปัญญาโลนะเอาดี
เออบอก
แบบมักเดือต้นเด้อ
เอากับฮันแนว
ที่น่ะตัวน้อยนะ
เออเน่าแน่บ่เน่าแน่ก็ใส่แล้ว
จะช่วยก่อนมาปล่อยเอาปลาหย่อนมันเป็นดวงใหญ่ของนาต้องเห็ดเป็นปลาหย่อนตั้งฮะ
บอก
นี่อยู่ จะมาใส่เตานี้เนี่ยรถอ่ะ
อืม อ๋อได้ส่วนหนึ่งกลับมาแล้วว่า
เป็นตีก็สิบกิโลมาอาจจะเป็นตีก็เราไม่อยู่คือกันเท่านั้นก็ได้
อ่า
นั่นดวงน้อย
เสียนเต่าคนใดแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเออ จังหวะแล้ว ได้แล้วครับห้าโลหกโลพี่น้อง ปลาเทโพบ้านผมเอิ้นปลาลิงหัวหมาดเนาะ บ้านผมภาษาอัน กลางก็สิเป็นปลาเพโพพี่น้องแต่ว่าแซ่บเด้พี่น้องมันดีมกบ่เฮ็ดหยังนี่โอ้ย แซ่บ หนึ่งมกบ้านผมมาเนาะครับเนาะ ปิ้งเนี่ยมันจ่วยๆแล้วพี่น้องปลาหนังเนาะ ร้อยแปดสิบครับโลหนึ่ง บ้านผมขายแต่ให้บ้านเขาซื้อกินกันร้อยห้าสิบกันพี่น้องก็ขายแม่ค้าบางเทื่อเพิ่นก็ ต่อก็มีบ่ต่อก็มีครับร้อยแปดสิบ อยู่ประมาณนี้ครับบ่สูงบ่ต่ำ โอ้ยอันนี้ก็น้ำเบียดน้ำเพียดดีดีพี่น้อง แต่ว่า บ่ลันจักเทียเลย ง่ายออกมาจากป่านั่นก็ได้ ที่ได้ง่ายอีกบ่ ง่ายสามบ้านแล้ว แม่นบ่พี่น้อง โอเคพี่น้องลัน ลันตัวบ่ค่อนละบาดนี้ เนาะ ได้สิทธิ์ได้รุ่นละพี่น้อง แต่ส่วนมากนี่สิเป็นจังไดเนี่ยออกมาโปมาก้อยพี่น้อง โอ้มันมันเห็นได้ดู โอ้ตกมาถึงว่าพี่น้องวันเนี่ยบ่ได้หัวมุดเอาบ่ เอาขึ้นหมดเลยเนาะพี่น้อง ใหญ่ไม่ห้อม มันลึกแล้วหาเพิ่นลันตัว ขึ้นมาหมดเลย ลันอีหลีล่ะพี่น้องว่าเพิ่นลัน ลันตรงพันเข่าซะได้บุ คือบดินบ่ตีหยังแหละพี่น้อง ซื่อๆอยู่แต่ว่ามีปลาก็ได้ โอ้ยลั่นตัวเลยพี่น้อง ลั่นข้างสำนะพี่น้อง โอ้โห เป็นจังใดพี่น้องก็ลั่นข้าง นึกตรวจสอบเลย มีปลาส้นอยู่พี่น้องแต่ว่าลั่นข้าง ลั่นบนลง เป็นน้ำตัวนี้บ่พี่น้องแปลงตัวนี้ไม่กันนะ โอ้เสียดายพี่น้อง มันโดนลั่นเนาะ ข้างเสย นี่ก็บนาลั่นข้างนะ ล่างแล้วละบัดนี้ ลั่นอยู่พี่น้อง นั่นเพิ่นก็ลั่นอยู่แต่บ่มีปลาบัดนี้มีปลาเห็นบ่ โอ้โห หลายลังแล้วใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเหลืออีกสองลัง ปลาน้อยส้นบ่ส้นนอกพี่น้อง ปลาใหญ่บ่ค่อยเข้า ตามดวงตามวาสนาพี่น้องหาไป โอ้ยขี้ต้มเข่าอีกแล้วพี่น้อง ต้มเข่า โอ้ยมีปลาพี่น้องนั่น โอ้ อ๋อได้ลุ้นกันนะพี่น้องกันเฮาก็ได้ อ่ามีตัวมีตนคือกัน มาขึ้นมา เสียงดินวบๆนะ โอ้ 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 แซ่บแล้วพี่น้องจันก็ได้ โอ้ หนึ่งตัว เหลือสองหลังพี่น้อง จัน เบ็ดขามเหลือเพียกหนึงได้รุ่นอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าน้ำอ่อนแล้วไม่ก็บ่มีมาแล้วก็ระวังได้ง่ายๆ อันนี้ก็อื่นก่อนครับเบาเอค่อยสิย้ายเนี่ยเพราะว่าเพิ่นเอาไว้นี่โดนแล้ว บ่เห็น ลั่นให้จักเทื่อพี่น้อง เนี่ยมันคือเก่าอยู่ เดี๋ยวเบาเอสิขยับไปข้างบน จักหน่อย หาเหลี่ยมหาลายไปเรื่อยเลยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ยัดใส่ไว้น้ำปลาน้ำน้ำนั่นละ อืมเป็นจังไดเนาะ มื้อนั้นก็หลังสุดท้ายนี่แหละครับปลาในใหญ่พี่น้อง ลั่นให้โอ้ ตึงอีกแล้วพี่น้อง นี่เป็นไม้เลยพี่น้องนี่เลย แม่นแล้ววะพี่น้อง แม่นแล้วพี่น้อง แม่นแล้วพี่น้องโอ้ โอ้โห โอ้ยา หนึ่งแต้มแล้วพี่น้องเบ็ดก็ได้หมานมือนี่ เออจังสี่ได้แม่เนาะ มาพี่น้อง โอ้ย หลังเลย หลังหนึ่งแบบนี้พี่น้อง โอ้ มันครับนี่ โอเคแล้วครับ ปลาเบ็ดกระมานมานี่ปลาม่วงกระมานปลาจันก็ได้เอาพี่น้องมือนี่โอเคเดี๋ยวปลาเอ ครับตัวบัดนี้พี่น้อง ไม่มาก นั่นเบาเอโดดน้ำก็จังซี่แหละครับไม่ป้าน หัวมุดพี่น้อง น้ำเขาโดดเลย อ่ามื้อนี้ก็ได้พ่วงหนึ่งให้กันนะพี่น้อง อืม ปลาเบ็ดปลาจันปลาม่วงพี่น้องอ่าโชคหมานมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับมาติดตามรับชมบ่าวแอลูกน้ำโขงให้กำลังใจกันสุผู้สุคนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอาสุขสำบายดีพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับ